ไอ้สัตว์
ไอ้เฮีย ทำไมมาด่านักร้องผม
มันมาซัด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 อยู่รูหูขี้หูเต้นเพื่อพับเพื่อพับเลยเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวอยู่ที่เพลงใครจะดีกว่ากันเว้ย
ไม่ไม่ยอมแพ้ผมผมมีพวกผมมีตองเอ็ดตองสุดท้าย
ทำไม มึงมีสามคน
มาไอ้บัง
อ่ะไหน
เอาเพลงอินเดียสู้มัน นี่
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
สู้มัน
สู้มัน
เฮ้ย
จัดนักร้องมาเลย
เอาเอามาทำอะไรเนี่ย
ฮะ
เอามาทำอะไร
เอามาโชว์ตัวนิดเดียวแล้วก็กลับไปที่เก่า
ไป
อ๋อเอาเอามาโชว์ให้อ๋อ
หมดเวลา
อ๋อให้เมียเขาเห็นว่าเออผัวก็ออกวิดีโอ
เป็นไงนักร้องโอ้โหแต่ละคน
ไม่ไหวถ้าประชันกันอย่างนี้ไม่ไหวสลืมกึ
อะไรสลืมกึ
อะไรครับคุณไผ่
ไม่ไหวฮะแบบนี้โอ้ย
อ๋อที่ที่ไม่ร้องไม่ประชันนี่เป็นแนวเก่าๆ
เป็นแนวเก่าๆเกินไปลูกทุ่งจำเจ
เห็นคุณเห็นคุณยืนปวดหัวอยู่นานแล้วฮะ
นั่นนะสิครับ
มันเป็นยังไงถึงจะดี
ผมจะบอกอะไรให้ฟังว่า
อะไรเหรอ
ถ้าพูดถึงนักร้องยุคนี้แล้วต้องวัยรุ่นครับผม
วัยรุ่น
คุณถึงจะตื่นตาและก็ตื่นใจ
วัยพจน์
ไม่ใช่ นั่นมันรุ่นไหนนะพี่
ก็เมื่อสามสิบปีก่อนเขาวัยรุ่นอยู่
โอ้ยลืมแก่ไปแล้ว
จริงหรือเปล่า
จริงๆอ่ายุคนี้ไม่ต้องห่วงเลยรู้จักเต๋าไหม
คุณคุณมีใครมา เต๋าหัวโจก
อ่ะ
สมชายเข็มกลัด
นั่นนั่นนั่น
สมชาย อะไรจดหัวจดเท้า
นั่นเลยดาราหนังด้วย
อ่ารู้จักรู้จักเคยดู
อ่าไม่ได้มา ที่ผมพูดถึงนี่นักร้องวัยรุ่นมอสรู้จักมอสไหมมอสมอสมอส
มอดรู้จักสิครับ
สามหนุ่มสามมุม
อยากติดใบพัดและท้องฟ้าดีไปหาเธอ
อ่า
ไอ้มอสนี่ใช้ได้เลย
ไม่ได้มา อำพลลำพูนนี่ชอบมา
อ้าวฝากรอยเท้าเอาไว้ที่ถนัดเลยครับ
อ่าวัยรุ่นจับเลย
อ่ะฮะ
ไม่ได้มา
เดี๋ยวก็โดนรอยเท้าอ่ะมึงอ่ะ
เอาคนที่มา
ไอ้ที่พูดถึงนี่นักร้องวัยรุ่นนี่ท่านมองเห็นปั๊บท่านจะรู้เลยว่าวัยรุ่นคนนี้นี่เจ๋งจริงๆ
คุณมีใครมาครับคุณไผ่สีทอง
หัวแดงแจ๋เลยครับท่าน
หัวแดงนี่ก็ต้องเป็นเย็นจิตพรเทวี
โอ
ไปกร้อกโกรกผม
โอ้
เขาเบรกแตกแล้วสู้ได้
ไม่ใช่แล้วนั่น
เขาเบรกแตกหมดแล้ว
เออนี่พูดถึงวัยรุ่นจริงๆเลยครับท่าน
หัวแดง
ใช่
ไอ้สน
โอ้ นั่นมันไปแล้วคนละคณะ
ใครวะ
สติงวัยรุ่นชื่อเหมือนกับรถยนต์อ่า
ซื้อประกันรถยนต์
ชื่อเหมือนรถยนต์นี่ก็ต้องเป็น
อ่า
เปอร์โย
มันมีที่ไหนอะออกอัลบั้มชุดไหนไรพล ออดี้ครับท่าน
ออดี้
ออดี้ครับ
หัวแดงๆใส่แว่น
ใช่
เอาออกมาเลย
ท่านผู้มีเกียรติครับถ้าหากว่าท่านพร้อมแล้วขอเสียงตบบ้องหูดังๆของท่าน
เฮ้ย ออดี้เว้ย เอาเดี๋ยวฮะคุณออดี้ฮะเพลงจบแล้วฮะ โอ้ยคุณไผ่ฮะลักษณะการแต่งตัวทรงผมแว่นตานี่ออดี้เป๊ะเลย
อ้าว
ประธานโทษครับ
เจ๋งเจ๋ง
คุณออดี้แล้วทำไมร้องเพลงยิ่งยงล่ะฮะ
ฮะ
ทำไมร้องเพลงยิ่งยงล่ะครับ
ทรงผมออดี้
ใช่ฮะ
ระเบิงใบนาเนี่ยมายังล่ะ
มันที่ไหนล่ะครับ
ขอนแก่น
อ้าวแล้วทำไมไม่ร้องเพลงอื่นล่ะฮะ
โอ้ยร้องเพลงอื่นบ่ได้ได้ของยิ่งยงเพลงเดียวโอ้โหเป็นอย่างเล่าบ่มีสิทธิ์จับเหรอพี่เทพ
โอ้โหเราจ้าบเว้ยมันเคยเห็นเนี่ยเว้ย
โอ้ เห็นไหมเนี่ยโต๊ะนานี่น้องๆน้องๆเนี่ยน้องๆนี่มิตรรุ่นจับจับ เนี่ยแก่ๆตั้งแต่กับพานการจับมาแล้ว
ไอ้จ้าบนี่อะไรของคุณฮะ
อ่ะบรูจักจับอีกแล้ว โชว์ด้วยโชว์
จับคืออะไร
โอ้ยไม่รู้จักจับจับนี่ก็คือเปรี้ยวสดเผ็ดซ่า ร่วมกันแล้วเป็นจั
เฮ้ย
บ
เปรี้ยวสด เผ็ดซ่า
อืม
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยอย่างเรานี่จ้าบเปล่าวะ
โอ้โห
เอ๊ะ เราพอจับได้ไหมวะ
โอ้โห
โอ้โหแม่ง
มาเป็นแถว โอ้โห
โอ้โหจ้าบกันใหญ่เลยเว้ย
อ๋อแบบนี้จ้าบอะฮะ
จับอยู่แล้ว
อ่าไหนไหนคุณคุณศรีมาลอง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 จ้าบที่ผมไม่เข้าใจฮะ
เนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวน้องๆพาเนี่ยดูเนี่ย
ทองนี่จับนอนมันต้องจับมากๆหน่อยวะ เพื่อนไอเรื่องจับเนี่ยเราบาย
เอ้ยนี่ไม่ใช่จับแล้ว
อะไรวะ
จังไร
อืมเด็กหน่อยยังหลายอยู่
จับยังไง